สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ แว็บแรกที่ได้เห็นดีไซน์ของ Killer Queen ซึ่งเป็นสแตนของคิระโยชิคาเงะนั้น ตัวผมรู้สึกชื่นชอบสแตนตัวนี้เป็นอย่างมาก และผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆก็คงจะชื่นชอบเช่นเดียวกัน ด้วยดีไซน์องค์ประกอบอะไรต่างๆ ทำให้สแตนตัวนี้ขึ้นมาครองใจเราได้แบบไม่ยากเย็น เรียกได้เลยว่าเท่ทั้งสแตนและผู้ใช้จริงๆ แต่หัวข้อประเด็นหลักของเราไม่ได้จะมาสาธยายถึงความเท่ของคิระและเจาะจงไปที่ดีไซน์ของ Killer Queen ซึ่งหัวข้อของเราในคลิปนี้นั้นก็ตามชื่อคลิปเลย นั่นก็คือความสามารถของคิระโยชิคาเงะและ Killer Queen นั่นเองฮะ ว่าความสามารถของสแตนตัวนี้มีอะไร และทำอะไรได้บ้าง อ่ะ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า โดยความสามารถของ Killer Queen แบ่งออกเป็น สาม อย่างหลักๆด้วยกัน มาเริ่มต้นกันที่ความสามารถแรกของ Killer Queen กันก่อนเลยครับ นั่นก็คือ Bomb Transmutation หรือก็คือการเปลี่ยนวัตถุให้กลายเป็นระเบิด เป็นความสามารถหลักๆ และเป็นจุดเด่นของ Killer Queen เลยก็ว่าได้ครับ ความสามารถ Bomb Transmutation ของ Killer Queen ทำให้ระเบิดได้ สอง รูปแบบด้วยกันครับ หนึ่ง การระเบิดแบบกดสวิตช์ คิระสามารถสั่งให้ระเบิดเมื่อไหร่ เวลาไหนก็ได้ครับ โดยการกดสวิตช์ไปที่มือข้างขวาของ Killer Queen วัตถุสิ่งของหรือแม้แต่กระทั่งคนที่ถูกวางระเบิด เมื่อคิระกดสวิตช์จะถูกระเบิดครับ สอง การสั่งให้ระเบิดโดยการสัมผัส หากระเบิดถูกวางเอาไว้ที่วัตถุหรือคน คนที่มาสัมผัสนั้นก็จะถูกระเบิด โดยที่สิ่งของวัตถุหรือคนที่ถูกวางระเบิดเอาไว้นะครับ จะไม่ได้รับการเสียหายใดๆเลย เช่นเดียวกับตอนที่โอคุยาสึโดนวางระเบิดเอาไว้ และฮายาโตะมาสัมผัส จะเห็นได้เลยว่าโอคุยาสึไม่ได้รับ damage จากการระเบิดเลยนั่นเอง ข้อดีของรูปแบบที่หนึ่งหรือการกดสวิตช์คือสามารถกำหนดเวลาระเบิดเองได้เลยครับ ข้อเสียคือวัตถุสิ่งของจะพังและได้รับความเสียหาย และข้อดีของรูปแบบที่สองหรือการสัมผัสคือวัตถุสิ่งของจะไม่ได้รับความเสียหาย พื้นที่รอบข้างไม่โดนแรงระเบิด และไม่ทิ้งหลักฐานเอาไว้ ข้อเสียคือต้องให้เป้าหมายสัมผัสกับวัตถุสิ่งของหรือคนที่ถูกวางระเบิดเอาไว้เท่านั้นครับ สรุปสั้นๆง่ายๆก็คือ หากกดสวิตช์คนโดนวางระเบิดจะถูกระเบิด แต่ถ้าหากคนอื่นมาสัมผัส คนสัมผัสก็จะถูกระเบิด การระเบิดทั้งสองรูปแบบนี้ สามารถนำมาปรับใช้และประยุกต์ใช้ได้ตามสถานการณ์ เป็นความสามารถที่น่ากลัวและอันตรายเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ ความสามารถที่สองก็คือ Sheer Heart Attack เป็นระเบิดจากมือข้างซ้ายของ Killer Queen ลักษณะคือจะเป็นรถขนาดเล็ก เป็นรถระเบิดตัวจับความร้อนและพุ่งเข้าไประเบิดใส่อัตโนมัติ ถึงจะไม่ได้มีความเร็วอะไรมากมาย แต่ก็จะไล่ติดตามเป้าหมายจนกว่าจะกำจัดเป้าหมายได้สำเร็จ ตามตื้อจนถึงที่สุด ตื้อพอๆกับรุ่นพี่มาตามให้ขึ้นสแตนเชียร์ในวันกีฬาสีเลยล่ะครับ จุดแข็งอีกอย่างของ Sheer Heart Attack ก็คือมีความทนทานที่สูงมากๆ มีความแข็งแบบสุดๆ เออ จุดแข็งจริงว่ะ ขนาดสแตนสุดแข็งแกร่งและไร้เทียมทานอย่างสตาร์แพลตินัมของโจทาโร่ก็ไม่สามารถทำอะไร Sheer Heart Attack ได้ ข้อดีของความสามารถนี้ก็คือมีระยะที่ไม่จำกัด ทำการระเบิดกี่ครั้งก็ได้ และที่สำคัญอานุภาพของแรงระเบิดรุนแรงมากๆ ถึงจะเป็นความสามารถที่มันดูอันตรายและยากที่จะรับมือกับมันมากสักแค่ไหน แต่ก็แน่นอนว่าก็ต้องย่อมมีจุดอ่อนเช่นเดียวกัน ข้อเสียของ Sheer Heart Attack เป็นระบบตรวจจับอัตโนมัติ ก็เลยถูกรบกวนด้วยวัตถุอื่นและหลอกล่อให้ไปทางอื่นได้ เนื่องจากคิระสามารถสร้างระเบิดได้ทีละลูก จึงไม่สามารถใช้ Bomb Transmutation กับ Sheer Heart Attack พร้อมกันได้นั่นเองครับ ความสามารถที่ สาม นั่นก็คือ Bite the Dust ร่างย่อส่วนของ Killer Queen เป็นระเบิดกึ่งอัตโนมัติที่จะทำลายการไหลเวียนของเวลา มีความสามารถในการระเบิดคนและย้อนเวลากลับไปได้หนึ่งชั่วโมง ซึ่งคนที่ถูกระเบิดไปแล้วใน loop แรกนะครับ ถึงแม้ว่าจะย้อนเวลาไป loop ใหม่ ก็จะโดนระเบิดเหมือน loop แรกอยู่ดี แต่ความสามารถนี้ก็มีข้อยกเว้นอยู่เหมือนกัน ก็คือก่อนที่จะถึงเวลาที่คนคนนั้นจะถูกระเบิด หากคีระตายหรือยกเลิกความสามารถ Bite the Dust ก็จะทำให้คนคนนั้นรอดชีวิตได้ครับ ระเบิด Bite the Dust ต้องใช้ร่างสแตนคิลเลอร์ควีนเข้าไปอยู่ในร่างของคนที่ต้องการให้ Bite the Dust เข้าไปอยู่ ทำให้ในระหว่างที่ใช้ Bite the Dust อยู่นี้ คิระจะไม่สามารถใช้คิลเลอร์ควีนได้ ในขณะเดียวกันคิลเลอร์ควีนก็จะปกป้องผู้ที่ตัวเองอยู่ในร่าง ไม่ให้ได้รับอันตรายใดๆเป็นโปรโมชั่นของแถม เจตนาก็ไม่ใช่อะไร ก็เพื่อป้องกันระเบิด Bite the Dust ไม่ให้ถูกทำลายก่อนถึงเวลาบึ้มนั่นเองฮะ Bite the Dust จะทำงานได้ด้วยการที่เมื่อความลับเรื่องตัวตนของคิระถูกเปิดเผย ผ่านคนที่ Bite the Dust อยู่ในร่าง ไม่ว่าจะถูกเปิดเผยด้วยวิธีการแบบไหนก็ตามนะครับคิลเลอร์ควีนก็จะเข้าไปที่ร่างของคนคนนั้น และก็เตรียมตัวเตรียมใจกลายเป็นโกโก้ครันช์ได้เลย เพราะว่าคิลเลอร์ควีนจะระเบิดจากภายในนั่นเอง ทำให้ย้อนเวลากลับไปหนึ่งชั่วโมงครับ เมื่อย้อนเวลากลับมา ก็จะมีแค่คนที่ถูก Bite the Dust สิงอยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับ ที่จำเรื่องราวก่อนย้อนเวลาทั้งหมดได้ แม้แต่คีระที่เป็นเจ้าของสแตน ก็ไม่อาจทราบเรื่องราวก่อนย้อนเวลาได้เลย ความสามารถนี้มีประโยชน์ต่อตัวคีระเป็นอย่างยิ่ง มีไว้เพื่อฆ่าคนที่รู้ตัวตนจริงๆของคีระ ทำให้ยากที่จะตามสืบเรื่องราวตัวตนจริงๆของเขาครับ และนี่ก็คือความสามารถของคิระโยชิคาเงะหรือคิลเลอร์ควีนสแตนสุดเท่ขวัญใจสาวกโจโจ้ทั้งหลาย เป็นความสามารถสุดแข็งแกร่ง ยากที่จะต่อกรด้วยมากๆ บวกเข้ากับคาแรคเตอร์ของคีระและดีไซน์ของคิลเลอร์ควีน มันยิ่งทำให้ตัวร้ายตัวนี้มีมิติมากยิ่งขึ้นไปอีก ไม่แปลกใจเลยครับว่าคิระโยชิคาเงะรวมไปถึงคิลเลอร์ควีนจะขึ้นมาเป็นตัวร้ายในดวงใจของใครหลายๆคน เหมือนเดิมครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมีความรู้สึกและความคิดเห็นเกี่ยวกับความสามารถของคีระและคิลเลอร์ควีนยังไง ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอกราบขออภัยและชี้แนะผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะครับ ที่รับชมรับฟังกันมาจนถึงตอนนี้ คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็รอติดตามกันได้เลยนะครับ เพราะว่าการ์ตูนมันเป็นมากกว่าการ์ตูน ผม Fable ไอ เอ็กซ์ สำหรับในวันนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ